คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบคาย เด็กๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากพ่อแม่ผู้ปกครอง และผู้ที่อายุต่ำกว่า1 ปีควรใช้จักรยานในการรับชม ดูคลิปเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกเท่านั้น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 
เริ่ม
เริ่มเลย
เฮ้ยเสียงเอ้ยจอเตือนในฉากนี้เสียงดังมากเลยเฮียเฮลิคอปเตอร์แม่งดังทุกฉากเลย
สวัสดีอยู่กันแต่ประเดี๋ยวปั๊บ
เฮียแม่งเขียนชื่อด้วยนะนักแสดงโดยบิ๊กทิชชู่
สกอร์เปียนยี1999สมมอย
นักแสดงยาจังวะคนเนี้ย
แสดงจริงตายจริง
เรื่องจริงๆไม่ได้ถ่ายท
คนในภาพเป็นคนจริงไม่ใช่ตัวแสดง
ซอมบี้ที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง
ำโอเค
มันจะเป็นหนังสยองมากเลยนะถ้าเรา เสียงดังที่ไหน
ดังจริง
ๆจำ
เอ้
Yeah, I'm serious.
Grow up, guys.
มาแล้ววะ
ไม่ต้องห่วงโนบิตะ
ประเทศเบ
ไหนวะ
ไม่ได้เดินไม่ได้
ไม่ชอบเลย
นี่มันต้องใช้นี่
ไม่ได้แล้วโอเค
เอาปืนตบหน้าซอมบี้ได้ไหม
ประเทศเบ
นี่
Shooting some damn zombies.
โดเรมอนมาทั่วแล้ว
ประเทศเบมาแล้ว
ไอ้กูโดนดึงกูโดนดึงช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยกูโดนรัด
โดเรมอนมาแล้ว
เยอะมากเลยโดเรมอน
ผัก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  กูก็เดียวเลือดไหลเป็นน้ำเลยวะ
เราต้องออกจากทางไหนอ่ะ เราต้อง
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไม่รู้ไม่รู้
คนไม่รู้
มอนจำทางไม่ได้
เอ้า
ใครไม่วิ่งตัดปืน
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เจอมาทับพี เจอมาทับพี
มอนมา เฮ้ยเฮียชักไอ้เฮียโดนแล้วไอ้มอน
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
One of those charging things.
เฮ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน
ไอ้เฮียอ้วนนี่ไงโดน
นี่นี่
Okay, Rochelle.
มาดิ
You just beat a zombie
มาดิมาดิมาดิ
โอ้ยเฮียอะไรเนี่ยโอ้ยอะไร
ช่วยกูด้วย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 
เฮ้ย
ช่วยกูด้วย
ตาย
เอา ฮิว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 นี่เราต้องฆ่าซอมบี้ไปเรื่อยๆเหรอ
มีปืนแล้วโอเคใช้ปืนแทนก็ได้วะ
มึงเกมไหมทัพพีกูดิกูจะตบซอมบี้ให้เละ
Damn it, elevator's out.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขวาหรือซ้าย
เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมข้างบนมันเพดาน
เอาไหม
ด้วย
โอ้เต็มเลยว่ะ อย่ายิงใส่เพื่อน
Okay, you have some serious issues with that gun.
แล้วมันโดนเพื่อนเลยนะเกมนี้ไม่โดน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยกูโดนดึงไอ้เหี้ยเอื้อโอ้กูตกโอ้โหโอ้โหดูคอมโบ ด้วยมอนด้วย
โดนกระทืบ
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยตกพิษ
We cannot be shooting each other.
เอาอย่าตีเพื่อน
ไอ้เชี่ยโดนตีอีกแล้ว
อย่าตีเพื่อน
ไอ้สมมอย
มาดิ
ไม่เดิน ไปข้างหลัง
อุ้ยเหี้ย
อุ้ย
เฮ้ยไฟไหม้เอ้ากระโดดครับ
อ้าวกูตก
เอาตาย
จะตาย
สมมอย
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ รอแล้ว
มันฟื้นได้ไหมอ่ะ
เหมือนจะ
ได้
ฟื้นได้ฟื้นได้
ได้นะ
อ๋อ
ฟื้นได้
แต่ว่ามันจะฟื้น
ได้ดิมันต้องหาห้อง
อ๋อหาห้อง save ใช่ไหม
Yeah
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมกูตกวะ โอ้ยเฮียตก
อุ้ยโดนผลัก
ตกสอง
เอ้ย
เฮียตัวแบกเราข้างหลังมึงอะเกม
อะไรกันวะน่ะ
เออ เราเป็นกัปต
โหโคตรเท่เลยเนี่ยั
นสกอร์เปียเราจริงๆเลยวะ
ว่ะเออสมแล้วเป็นบักเคมเบ้
สมแล้วที่เป็นกัปตัน
ขึ้นรีบขึ้นรีบบักเคมเบ้เก่งมาก
บัคเคเบะ
ไม่คิดเลยก็คิดอยู่ในใจแหละว่ามันตายอย่างนี้ได้แต่ว่าไม่คิดว่าจะโดนตัวเองเต็มๆควัน
อย่าตีเพื่อน อย่าตีเพื่อน
ไปเลย
ใครมันร้องอะไรวะ
โอ้แต่โอ้ยเชี่ยยากเลยสัตว์
ยากเลยตัวเกาะเนี่ยยากเลย
แตกแล้ว
เดียนโดนไฟลวก อะไรลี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 
เฮ้ยโหมดยากมันยากจริงว่ะ
นี่ ตาย
ขวานนี้
เฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงกู
เดา
ตายตาย ตาย
โอ้ ตายเฮียสมมติยิงกูทำไมเนี่ย
ของจริง
เออมึงเล่นปืนอะมึงยิงหัวมันนะเว้ย
ขวานขวาน
เฮ้ยอยากขี้โมดิไอ้เคมเบะ
มึงยิงโดนกูมึงดูเลือดกูดิเนี่ย
เดี๋ยวกูหยิบไฟฉายย่อส่วนมาตีเลย
นี่นี่นี่ยิงมั่วไม่สนโลกใคร
มึงอะยิงโดนกูล้วนๆเลยเฮ้ยกูได้ของดี
ขอโทษเราเพื่อนมันลั่นไปเอง
นั่นแหละไปเลยเคมเบะ
เฮ้ยเรื่อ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 ย อุ้ยกัปตันเคเบะเราอุ้ย
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เจอโจร
อุ้ยโดน
เฮ้ย
กูโดนกูโดน
กูไม่ช่วยกูไม่ช่วยกูไม่ช่วย
โดนสอง โดนสอง
ช่วยกูก่อน
กูไม่รู้จะช่วยใครเลยวะ
จะ
เคลียร์ก่อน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 เฮ้ยกูเองกูเอง จำไว้นะเคมเบะโดเรมอนช่วยนายเอง
สอง
จำไว้
โอเค จะมาใช้ข้างใน
ปิดเลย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 
รอกูด้วย
ปิดเลย
รอกู
ไอ้โดเรมอน
ปล่อย ปล่อยแม่งไว้ตรงนี้แหละ
ไม่ทำไมเสียงมันไม่มา
เกลียด
3 2 1
ส่งเลยวะ ไปดิ
ไป
ไปไปไป
กูโดนชาร์จแน่นอนแล้วกูว่า
ปืนปืนปืน
ว้าเรียบร้อยกูว่าแล้วกูโดนชาร์จช่วยกูด้วย
ช่วยแล้ว
สวย
รีบไปเลยรีบไป
โอ้มันกระโดดยิง มันกระโดดรับกระสุน
โอ้ยมึงขาเพลงแล้วเหรอวะ
กูจะตายแล้วเหลือเลือดหนึ่งเพื่อน
วิว
เก็บดิเนี่ยที่ชุบคนเนี่ย ที่คนตายเนี่ยเก็บดิใครจะเก็บ
เจอลูกซองเจ๋งแจ๋ว
เก็บให้ก็ได้
คาตานะนะเว้ยกูทิ้งละ
ไปไปไป
ใครอยากเบียวก็เบียวไปเลยกูไม่เบียวละโคตรกาก
ไปละ
รอกูด้วย
ไปด้วย ไปละ
รอมอนด้วย
ไปละ
ไปแล้ว
รอด้วยโอ้มอนเดินได้แล้ว
ไปไปไปหัวหน้าแคมเบกกำลังนำไปอยู่
ตามผมมาตาม
เฮ้ยขอโทษ
มียาแก้ปวดได้ ปากเขตไหมเนี่ย
เฮ้ยชาร์จ กูโดนชาร์จกูโดนทุบ
โอ้
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
โอ้
เกือบตาย
โดน โดนที
ทุกคนอยู่ไหนมองไม่เห็นอะไรเลย
ไม่รู้ควันขโมงตอนเนี้ย
Smoke weed every day
เป็นใครถูกกันชาแถวนี้วะ
เฮ้ยใครปิดประตูก่อนวะน่ะ
มันทิ้งเราไปแล้ว
โดเรมอนเถื่อนไง
ตูปิดประตูปิดประตู
รีบรักษาเลย
เอ้า
ผม save
เหี้ย
ไอ้เหี้ยหัวหน้าเคมเบะเราแม่งสกอร์เยอะสุดเลยวะแต่กูน้อยสุดเลย
ไอ้เหี้ยกูอยู่แนวหน้า
ไม่มีแบบยิงเพื่อนเยอะสุดอะ
เฮ้ยมีมันมีนี่หว่า
เอามาประจานแล้วเนี่ย
เอากูมาประจานชัด
สั่งด้วย
เฮียข้าถึงใส่ไอ้น้อง
ๆสกอร์เปียนเฮ้ยมันแม่งไอ้
แล้วมันน่าจะเป็นผมอะผมยิงเข้าหัวพี่เกมแบบรัว
Never fit today at 140
เอ้า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งออกไป เฮ้ยเดี๋ยว
ๆแล้วผมยังไม่พันดีกว่าเก็บไว้เห็นเลย
เดี๋ยวกูกระตุ้นให้เอง
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันมีปืนเหี้ยอะไรบ้างวะเนี่ย
ลูกซองลูกซองผมเอาลูกซอง
เริ่มเลยไหมไป
เอาใครเปิดเลยใครจะเปิด
งั้นกูปืนกลก็ได้
ปืนกลปืนกล
ปืนกลด้วย
เอา ไปก่อนลูกซองเดี๋ยว
อย่ายิงเพื่อน คือระเบิดกูเองแหละ เอามึงกระโดดกลับทำไมวะ
ต้องไปทางไหนเอ่ย
หัวหน้าเคมเบะบอกหน่อยไปทางไหน
ทางนี้ มาเลย
ตามซีโอไป
อา
ไปเลยหัวหน้าเคมเบะ
กูเจอถังแก๊ส
ไอ้นี่ก็ถังอะ ถัง
เฮ้ยๆระเบิด
เยอะผมเอง
เฮ้ยทำไมอะไรวะโหลดแมปโหลดผี
โซโลคิงเอง
โอ้
โอ้
ตูม
ตายแล้วเดี๋ยวป่ะ
แตก
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยว
ปั๊มแล้ว
ไอ้เหี้ยตาย
เสียงอะไรวะ
เอาทำไมพี่ได้อะอุตส่าห์วางระเบิด
อะดรีนาลีนอะ
เฮ้ยตรงนี้มี อะดรีนาลีน
ยาแก้ปวด
เฮ้ยแม่งมาแล้ว
ออกกูไป กูโดนดึงช่วยกูด้วย มันดึงกูไม่ได้เหรอ
ไอ้เหี้ยกูโดน
กูโดนด้วย
เหี้ยกำลังจะช่วยจินเลย
กูก็โดน อุ้ยสวย
ไปไหนสัตว์จะไปไหนซอมบี้ไอ้เหี้ย
ใครทำการมาฆ่ากู
ไอ้เหี้ยนั่นมันมองเราอยู่อะตัวนั้นอะ เอาหน่อยดิเอามาหน่อยดิ
อยากให้ย่อง
เฮ้ยระเบิดขวด กูเอา
พูดระเบิดขวด
เหี้ยเกมเบ้ระเบิดขวดวะ
ระเบิดนี้
มึงไม่ตอบแชทกูฟิโอ ปืนกลเหรอ สุดยอดเลย
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยใครได้ปาระเบิดตรงนู้นดิ
โอ้โห
ไอ้กูเอง
ไหน
ได้ละ
Jump onto the truck.
เอ้า
Who in the hell just shot me?
ตบมอยคาฮันเตอร์เฉยเลยแม่งอยู่ข้างๆกันเลย โอ้ เป็นภาพที่สวยงามสุด
ไปแล้ว
ระเบิดอะไรอ่ะ
เหี้ยอะไร
กูเก็บมาละ
ระเบิดเขียวไงเอาไปล่อซอมบี้ ปาใส่เพื่อน เฮ้ย Charger Charger
ตาย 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 ตาย
มันวะปืนกลในมันวะ
เฮ้ยพิษอ้วกอ้วก
ตาย
ล้าง
ตาย ตาย ตาย
เอาอันเล็ก
เฮ้ยอ๋อกูโดนดึงอีกแล้วโอ้โหเป็นอะไรกับตัวนี้วะ ขากระเพกอีกแล้วอ่ะ ขากระเพกเลยจังหวะนี้
ๆเฮ้ยข้างบนก็มีกระเป๋านึง
เอาเร็วเลย
เร็วเร็วเลย
มานี่ ทิชชู่มึงยิงไป
ขึ้นข้างบนเลยขึ้นข้างบนเลย
หลังข้างหลัง
มันมาแล้ว
ว้าว
เอ้ยข้างหลังมา
ฮะ
ไอตัว Charger มา
ไฟวะ
หลังนะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
มอนมาแล้ว
สวยๆเลย
ตีซอมบี้ตรงนี้ทีดิ โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ยิงยากเหมือนกันนะเวลามีเพื่อนอยู่
อุ้ยอุ้ยทำไมกูหยิบเยอะจังอะ
คุยกับเจ้าของร้านปืน
สิน
คุย
ตรงนี้มีตั้งเยอะ
ยิงกูมา
ยาอยู่ไหนอะ
ตรงนี้ไงเนี่ยตรงกล่องเนี่ย
God just tell us to take his guns and come upstairs?
เฮ้ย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 ใช่ป่ะเนี่ย ใช่เปล่าเนี่ย
ตรงขวาไงนี่ AW เนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
MP5 ก็มี
AW
เขาบอกตัวไหนแพงตัวนั้นโหด
ตัวไหนแพงตอนนั้น
เราจะรู้ราคาได้ไงวะ มีปืนกลด้วยวะ
เนี่ย
ใช่
อ๋อพี่ตรงนี้เดือดจัดรู้แล้ว
ไม่
เดือดเลยเหรอ
เดี๋ยวถือถังไว้กัน
มา
Ready? This is gonna set off the alarm.
พร้อมหรือเปล่า
พร้อมครับ
เคมเบะ หยิบโคลามาแล้ว
อะไรอ่ะเอาเชี่ยเอ้ยกูโดนดึงไอ้สัตว์
เรียบร้อยกูกำลังไป
ไอ้เชี่ยกูแตกนั่นเลยวะ เออลง กูอยู่ห่างเพื่อนเลย
ออกดิ
เออ
ออกดิ
เออ เออ
เอาพี่เก็บได้เอาเก็บไว้กัน
โดราเอมอน
กูกำลังช่วยกูกำลังช่วย
โดนดึงจากระยะไกลเลยไม่ได้อยู่ที่สูง
อ้ากูโดน Charger กูโดนทุบกูแตก มันทิ้งโคลาไปให้กูแล้วมันไปเลย
โอ้โหโดนกระทืบไอ้สัตว์
โอ้
นี่แน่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 หมดยากก็อย่างงี้แหละไอ้น้อง
เฮ้ยตรงนี้มันมีแมงแคงเอ้ยแมงแคงเนี่ย
เฮ้ยกูยิงไม่โดน FPS เก่า FPS เก่ายิงไม่โดน
Reloading here.
นี่
เฮ้ย Hunter ไอ้สัตว์ โอ้จะเอากูให้ได้เลยเชียวช่วยด้วยช่วยด้วยกูยิงตั้งนานยังไม่ตายแต่กูก็หนี
ออกกูออกไป
เป็นยังไง
อะไรอีกแล้วกูโดนอีกแล้วเฮลวี่ โอ้ระเบิด
ไอ้วันมา
ยิงแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มันขึ้นมาแล้ว
มาแล้วแล้วมาแล้ว
ถัง
เรียบร้อยกระสุนหมดแล้ว
ไว้
ตายแล้วจะตายแล้วแน่นอนชื่อกู
วายทำอะไรกูไม่ได้วายทำอะไรกูไม่ได้วาย
ปักเข้มเบ๊
ลุมลุม
ปักเข้มเบ๊
ลุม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 
ปักเข้มเบ๊ มันทำแล้วเข้มเบ๊
มันไม่ใช่ลุมกู
ลุมมันลุมมัน
เรียบร้อย ตาย
มาผมแทงให้
บอกไหมนี่
มันมาแล้วมาแล้ว
วางให้
มันปีนไปไหนวะน่ะ
ข้างหลังนี่นะ ข้างหลังกระสุนไอ้เหี้ยเนี่ย
I think these guys are fireproof.
หยิบสไนแป๊บ
ดีครับ
มาละไม่เข็ดเว้ย
ครับทำต่อไป
มา ภาคสองมาแล้วเมื่อกี้ภาคแรกจบโดนดึงภาคแรกยังไม่ยิงเลยแม่งมีตัวมาหลอยหลังไอ้เพื่อนไม่เห็นด้วย อะไรเอาเชี่ยเอ้ยกูโดนดึงไอ้สัตว์โอ้โหแล้วโหลดโคตรนานกระสุนแปลว่าต้องไปยิงตัวแรงๆเจ็บๆเลย ให้กูถือไหมล่ะ
ไม่
ไปเอาโคคาโคล่า โอเค
เฮ้ยกูโดน
มีโคล่าเพื่อนกูมีโคล่า
ตาย
กูมีโคล่าเว้ย
เอาไปตรงเร็ว
โคล่าเกอร์
ข่มขืนผมด้วยข่มขืน
ไหน
ด้วยข่มขืน
ตาย ชน
ระเบิดนะเพื่อนไปเลย
ชุบไม่ได้นะ
โคลาไปเอาโคลาไป
เนี่ย
ช่วย
ใจดิ
ไป
ค่อยชุบแล้วค่อยชุบ
ไอ้พวก
ได้ชุบได้ชุบได้ชุบได้มันไม่สนใจมันสนใจ
มีตัวล่อ
มันสนใจกู
ไอ้วันอ้วกใส่กู โอ้กูโดนไอ้อ้วกใส่อ้าว
โคล่าของฉัน
ตามมันให้หมด
ไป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  นี่ตายเพราะโคล่ามันไอ้สัตว์
มันยัง
เราช่วยกันอยู่
อ้าว
ส่งโคล่า
เอามาดิมาดิ
เฮ้ยตรงนี้มันใบไม้บังช่วยไม่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูน็อกกูน็อก กูน็อกกูน็อก
โดนเดียวเพื่อน นี่กูโดนล้วงอีกแล้ว
ลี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 สวย เฮ้ยมันโดนทุบมันโดนทุบ
ใช่ใช่มันโดนทุบจริงด้วย
ยิงครบอยู่ยิงครบอยู่ ล้าง
Thanks, I owe you.
เวง เอง
ช่วยกูด้วย
สุดท้ายแล้ว
ช่วยไงดีวะ
มันทุบกูไปหยุดเลย
ระวังนะเว้ยขากระเพกมันทุกคนเลยอะ
ระวังนะเว้ย
มันมาแล้วมันดึงมันดึงมันดึง
คนที่ทุบกูเมื่อกี้นะกำลังไปหาพวกมึง
กูโดนชาร์จ สวย
หมดแค่นี้เหรอ
ขอบคุณมาก
หมดแค่นี้
กูทำภารกิจแล้วกูก็ตายไปเลย
เดี๋ยว
แม่งเลยแม่งเดาะกูเป็นลูกบอลเลยชีวิตจริงเมื่อกี้นี่กูโดน2ทีก็ตายนะไอ้กระทืบทวิน กูยิงสไนนัดเดียวเองไอ้สัส
โอ้โห
โคตรเยอะ
อะไรวะน่ะ ไป
เฮียกระสุนหมด ชิบหายละ
Reloading.
ชิบหายละ
Jesus, this thing.
เฮ้ยสไปเดอร์แมน
เอาข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ผมครับ
มันหอมจริง
เฮ้ยเจอตัวแล้วปะเนี่ยเฮ้
ยสวย
เฮ้ยปิดทำไมแล้ว
กูดูอย่างนี้ก็ได้นะก็ดูมีความสุขดี
อุ้ยมาว่า เอาดิ
มีความสุขไง
ป้องกันทั่วไป
มึงไม่เข้าใจคนที่โดนกระทืบจนตายหรอก
กระทืบจนตายแล้วก็ฆ่าแทงจนตาย
เออมึงคือฮีโร่ของเพื่อนเลยด้วยเอาโค้กไปส่ง
แล้วกูก็โดนแบบตัดจบเลยอ่ะโดนแบบเหมือนเขารีบเขียนให้กูตายอ่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา และคลิปต่อไปจะเป็นอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลยครับ